รักแท้เหนือกาลเวลานะครับผม ตอนนี้จริงๆแล้วผมกับฤทธิ์ก็ ได้อยู่ในเส้นทางนี้ประมาณสี่ปีแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆทุกคนยังให้ความรักและก็ยังเหนียวแน่นกับเราสองคนเสมอมานะครับผมก็ยังไงก็ เรารักกันนะครับเรารักกันถึงแม้ว่าจะแบบ ทะเลาะกันไปบ้างไม่บ้างหรอกเยอะแหละนะครับทะเลาะกันไปบ้างกัดอะไรกันไปบ้างก็จริงแล้วพื้นฐานทุกอย่างแล้วเราไม่เคยลืมกันเลยถึงแม้ว่าเขาจะไปฮ่องกงเขาก็ไม่เคยลืมที่จะซื้อของฝากมาให้ผม ถามว่ามีไหมตบมืออะไรผมประชด ลงอินสตาแกรมถ่ายรูปถ่ายรูปไป ลิศ อย่าลืมของฝากนะจุ๊บจุ๊บ ลิศ ไหนอะ อะไรนะ จงกระจงกระจงกระจุงอะไร นะครับ เอาจะมาจะมาจับปลาตาตา ครับ มูลค่าอาจได้แต่ปริมาณเยอะกว่านี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อคือปริมาณปริมาณเยอะกว่า มูลค่าอาจไม่ได้ ขอบคุณ คุณแม่มากๆนะที่ ให้การสนับสนุนลูกชายมาตลอดนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม นะฮะ ฮะ อะไรนะ หารสองกับใคร เมื่อกี้บอกหารเหรอ โอ้โหนี่ผมหารนี่ผมไม่เหลือแล้วเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเรื่องเรื่องเรื่องเงินทองอย่างที่บอกเป็นของนอกกายครับผม สิ่งที่มีค่าคือการให้ ขอให้คุณให้ผมห้าบาทสิบบาทผมก็รักแล้ว นะครับวันนี้ ก็ เมื่อกี้นี้มีจะบอกว่าตั้งแต่เช้าก็เจอฤทธิ์มาตั้งแต่เช้าไปร่วมงานกันมาถ่ายแบบกันมานะครับผมก็รู้สึกว่า เออเห็นรูปแล้วใช่ไหมเห็นรูปลงแล้ว รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมกับผลงานของเราสองคน เมื่อกี้เขาพูดฮะ ฟันหล่อขอบคุณมากน้องขอบคุณมาก อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดารู้อยู่แล้วว่า มันเป็นคนละทางกันนะครับผมบางคนอาจจะเออรู้แน่ นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าใช้ไฟอะไรนะ ผมใช้ไฟสิบ สิบเต็มสิบลิใช้เท่าไหร่สอง มันก็อยู่แล้วอยู่ที่การโฟกัสครับผม คือ ถ้าเจ้าของเขาโฟกัสใครมากเขาก็จะได้ใครไฟคนนั้นมากกว่าเป็นพิเศษอยู่แล้ว ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ผ่านผ่านไปก่อนผ่านไปเอาไปแค่สองพอนะฮะนะครับผมเอาละ ผมก็ไม่อยากจะกัดลิ้นจริงๆแล้วเราสองคนก็ก็มีกันอยู่แค่นี้นะฮะ มีกันอยู่แค่นี้แหละนะครับผมก็ เราก็ไม่เคย ไม่เอาดราม่าดราม่าไม่เอาไม่เอา นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยเดี๋ยวหาว่าคุยกันแต่แฟนคลับของเราสองคนนะครับเป็นแฟนของโคราชทุกคนด้วยนะครับวันนี้ กันกับริทนะครับมาใน part ของสี่ชอช้าง เอางงมาดิ แชร์ ช็อป ชิม ชมนะครับผมของเราสองคนเนี่ยมาใน part ของชมชมคอนเสิร์ตที่นักร้องสองคนหล่อมากๆอ่า เอาละ วันนี้มีเพลงมาฝากอีกอีกอีกหลายเพลงเลยนะครับผมเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้อยากให้ทุกคนได้มาโยกกันมา dance มาบั้นเอวโชว์กันหน่อย เมื่อกี้มีคนบอกว่า แฟนคลับเราไม่ไหว แฟนคลับเราไม่ไหวแฟนคลับมีใครเนี่ยอายุน้อยอยู่ แฟนคลับเราไหวอ่ะ โอเค พร้อมไหมเจ๊ พร้อมนะพี่สาวอ่า ว่าไงน้องพร้อมเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว music มา ฝากตั้งเลยครับ Yes Yes ตบมือตามหน่อยแล้ว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นฉันก็พอ คำว่าเมื่อเธอสักตายังมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่ต้องรอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธออาจจะที่สิ่งที่คิดนะที่ที่เธอ ที่ไม่มีวันที่เจอแล้วฝันอยู่อาจนี้ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะทักเธอว่าบอกมาที่นี้ บอกได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้ทั้งฟ้าและยังดูแย่ ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพียงคู่ครอง Just wanna be with you all night ฉันไม่ยังคืนที่สองฉันก็พร้อมไปทำคืนนี้ของเราแต่มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉัน จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าอยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งเธอฉันบอกรักเธอ อยากไปกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว เยี่ยมเลย อ่ะ เสียงปรบมือหายไปแล้ว บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งเธอฉันบอกรักเธอ อยากไปกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ว้าว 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 ร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอบคุณมากมากครับผม หลายคนนะครับแฟนๆโคราชหรือว่าแฟนๆต่างประเทศหลายคนไม่รู้ว่า นี่กันนภัทรเหรอ เฮ้ยกันนภัทร อยากได้หลายครั้งเหรอ อันเนี้ยหลายครั้งอยู่ได้ แต่อันเนี้ย อะไรนะ ไม่พูดเหรอ เรื่องสองคนนะ นะครับผม จริงแล้วเรื่องของการเต้นนี่เป็นเรื่องที่ ที่ผมชอบมากๆอะไร นี่เรื่องเรื่องของการกรี๊ดเนี่ยผมจะบอกว่า มันเป็นสิ่งที่เคยตัวมากๆนะ สำหรับคนที่เป็นศิลปินแล้วแบบว่าเฮ้ย พูดอะไรมันก็อ้าวพูดอะไรมันก็อ้าว ถามจริงนะแฟนคลับนี่ทุกคนนะ ถ้าอันนี้มันตกเนี่ยคุณจะกรี๊ดไหม กรี๊ดเหรอ ไปแล้วสมองสมองไปแล้ว ถ้าผมกินน้ำอ่ะ เพื่ออะไรเพื่ออะไร อยากเอออยากแชร์เลยว่ามันมันมีแรงที่แบบมันบีบหัวใจเราให้แบบเฮ้ยมันน่ารักอะอย่างนี้เหรอ มันคงมีเนาะมันคงมี โอ้โห Love you เอาละ นะครับผมก็ ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีก part หนึ่งที่จะต้องมา ต่อกรกันนะครับผม มีเพลงสุดท้ายเพลงนี้ครับผมมอบให้กับคนที่ยัง เอ่อยังไม่เจอเนื้อคู่ นะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่า ถึงเวลาของเราเราเจอคนที่ใช่ เราเจอคนนั้น เราจะรู้ว่าคนนั้น ถึงแม้ว่าคนบนโลกเราจะมีแบบ ผมเข้าเพลงไม่ถูก พอดีพอดีพอผมกำลังจะพูดปุ๊บมันมีเรื่องเข้ามาในหัว เอ่อ ต่อให้ คนบนโลกเราจะมีกี่พันล้านคนก็ตามนะครับผมมาเข้าได้ละ ถ้าถึงเวลาที่ใช่ปุ๊บคุณจะเจอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านคนนั้นนะครับ
คนที่มีรอยยิ้ม และได้ซบลงกอดนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆคนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ถ้าใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริง สักที
เอาขอดูมือหน่อย
ตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอ ที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ไม่มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดสักฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
เอาขอเสียงคนมีความสุขหน่อยแล้ว
ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาหยุดความเดียวดายของฉัน
พร้อมกัน
ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ไม่มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการให้ฉันหาเธอเจอสักที ขอ ไม่มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอมา ส่งใครคนนั้นลงมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที